ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องปฏิบัติการเลี้ยงตัวอ่อนแล้วนะคะ เราจะพาไปดู station ต่างๆ แต่ว่าเราจะไม่ไปรบกวนพี่ๆเขานะคะ เพราะว่าเขากำลังตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แต่ว่าพาแอบไปดูนิดนึง คือ station อิกซี่ นะคะ เขากำลังทำ อิกซี่ อยู่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น station เตรียมน้ำยานะคะ พี่เขากำลังเตรียมน้ำยาอยู่เลย ค่ะ ก็จะเห็นว่าพี่ๆเขาเนี่ยทำงานเป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าที่ห้องแลบเราเนี่ยทำงานเป็น Double Witness ค่ะ เพราะว่าเพื่อป้องกันความผิดพลาดแล้วก็ป้องกัน Human Error ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตู้เพาะเลี้ยงตัวอ่อนค่ะ ซึ่งที่เนี่ยเรามีมากถึง สามสิบหก ตัวเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ว่านอกจากนี้เรายังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Embryo Scope ค่ะสำหรับเพาะเลี้ยงตัวอ่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซน freeze ตัวอ่อนหรือว่าทอตัวอ่อน ต่อไปนี่ก็จะเป็นตู้ No Air นะคะ ที่เราไว้เก็บน้ำยาในแต่ละวัน ซึ่งก็มาจากพี่ๆที่เขาเตรียมน้ำยาเมื่อกี้เขาก็จะมาเก็บในตู้นี้นะคะ ตู้ No Air เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่ควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ควบคุมปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ค่ะ และสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนเจาะไข่ค่ะ ทาง โอ อาร์ นี้นะคะ ทางหน้าต่างนี้เขาก็จะมีการเจาะไข่คนไข้ แล้วก็ส่ง tube ไข่มาให้นักวิทย์ แล้วนักวิทย์จะดูที่ chamber นี้นะคะ เพื่อหาไข่ในคนไข้ นอกจากนี้ chamber นี้ก็ยังใช้ในการโหลดตัวอ่อนเพื่อใส่กลับด้วยค่ะ ซึ่งห้องแลบของเราเนี่ยนะคะก็จะมีถึง เจ็ด ไอ วี เอฟ chamber ด้วยกันนะคะ